หิมะตกลงมา และฟ้าก็เริ่มมืดลง คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของปี ในความหนาวเย็นและความมืด เด็กหญิงตัวน้อยที่ไม่มีหมวกและรองเท้าเดินไปตามถนน แน่นอนว่าเมื่อเธอออกจากบ้าน เธอใส่รองเท้า แต่รองเท้าพวกนั้นมีขนาดใหญ่เกินไปสำหรับเธอ เพราะมันเป็นรองเท้าของแม่ของเธอ เด็กหญิงได้ทำรองเท้าข้างหนึ่งหายขณะวิ่งข้ามถนนที่มีรถม้าสองคันวิ่งผ่านอย่างรวดเร็ว เธอไม่สามารถหารองเท้าอีกข้างได้อีกครั้ง และเด็กชายคนหนึ่งได้วิ่งหนีไปพร้อมกับรองเท้าอีกข้างหนึ่ง เขาบอกว่าเขาจะใช้มันเป็นเปลสำหรับลูกในอนาคต ดังนั้นเด็กหญิงจึงเดินไปด้วยเท้าเปล่าของเธอ ซึ่งตอนนี้มีสีแดงและน้ำเงินจากความหนาว เธอมีกล่องกระดาษไม้ขีดหลายกล่องในผ้ากันเปื้อนเก่า และถือกล่องหนึ่งไว้ในมือ วันนี้ไม่มีใครซื้อไม้ขีดจากเธอเลยตลอดทั้งวัน และไม่มีใครให้เธอแม้แต่บาทเดียว เธอตัวสั่นด้วยความหนาวและความหิว เธอนั่งอยู่ที่มุมที่เกิดจากบ้านสองหลัง ซึ่งหลังหนึ่งยื่นออกไปในถนนมากกว่าหลังอื่น เธอรวบเท้าน้อยๆไว้ใต้ตัว เธอรู้สึกหนาวเย็นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่กล้าที่จะกลับบ้าน เพราะเธอขายไม้ขีดไม่ได้เลย และไม่ได้รับเงินสักบาท พ่อของเธอจะต้องตีเธอแน่ นอกจากนี้ที่บ้านก็หนาว เพราะพวกเขามีเพียงหลังคาที่ลมพัดผ่านแม้จะมีการอุดรอยแตกที่ใหญ่ที่สุดด้วยฟางและเศษผ้า หิมะตกลงบนผมยาวที่เป็นลอนสวยประบ่าของเธอ ทุกหน้าต่างมีแสงสว่างส่องออกมาและมีกลิ่นหอมของไก่งวงย่าง เพราะวันนี้เป็นคืนส่งท้ายปีเก่า ใช่แล้ว เธอคิดถึงเรื่องนั้น มือของเธอเกือบจะตายด้วยความหนาว โอ้ ถ้าเธอสามารถใช้ไม้ขีดหนึ่งแท่งและถูมันกับผนังเพื่อให้ความอบอุ่นกับมือของเธอ เธอดึงไม้ขีดออกมา กรอก เสียงมันดังและเผาไหม้ ไฟที่สว่างเหมือนเทียนเล็กๆเมื่อเธอวางมือของเธอไว้เหนือมัน แต่มันให้แสงที่แปลก มันดูเหมือนว่าเธอกำลังนั่งอยู่หน้าหม้อไฟเหล็กที่มีปุ่มทองแดงและฝาทองแดง ไฟที่สว่างนั้นอบอุ่นและสะดวกสบาย เด็กหญิงยืดเท้าของเธอออกไปเพื่อให้อุ่น จากนั้นเปลวไฟเล็กๆก็ดับลง หม้อไฟหายไปและเธอเหลือเพียงไม้ขีดที่มอดอยู่ในมือ เธอจุดไม้ขีดอีกแท่งหนึ่งกับผนัง แสงไฟสว่างไสว และเมื่อแสงตกลงบนผนังมันกลายเป็นความโปร่งใสเหมือนผ้าบาง เธอสามารถมองเห็นเข้าไปในห้อง บนโต๊ะมีผ้าปูโต๊ะสีขาวบริสุทธิ์ และบนโต๊ะนั้นมีชุดอาหารที่เงางาม ไก่งวงย่างที่เต็มไปด้วยแอปเปิลและพลัม และที่ดียิ่งกว่านั้น ไก่งวงกระโดดลงจากจานและเดินไปตามพื้นพร้อมกับมีดและส้อมในอกของมัน มาเป็นของเด็กหญิง แล้วไม้ขีดก็มอดหมด เธอเห็นเพียงผนังหนาวๆเท่านั้น เธอจุดไม้ขีดอีกแท่งหนึ่ง ตอนนี้เธอนั่งอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสที่สวยงามที่สุด มันใหญ่และสวยงามมากกว่าต้นคริสต์มาสที่เธอเห็นผ่านประตูแก้วที่บ้านพ่อค้า เทียนพันนดดวงส่องสว่างบนกิ่งก้านเขียว และภาพสีที่เหมือนในร้านพิมพ์มองมาที่เธอ เธอยื่นมือไปหา จากนั้นไม้ขีดก็มอดหมด แต่แสงคริสต์มาสยิ่งสูงขึ้น เธอเห็นพวกมันเป็นดวงดาวสว่างบนท้องฟ้า หนึ่งในดวงดาวนั้นตกลงมาเป็นเส้นไฟยาว ตอนนี้มีคนกำลังจะตาย เด็กหญิงคิด เพราะคุณย่าของเธอ ซึ่งเป็นคนเดียวที่รักเธอและตอนนี้ได้ตายไปแล้ว บอกเธอว่าเม็ดดาวที่ตกลงมานั้น หมายถึงวิญญาณที่ขึ้นไปสู่พระเจ้า เธอจุดไม้ขีดทั้งหมดในกล่อง และแสงไฟสว่างขึ้น คุณย่ายืนอยู่ที่นั่น ชัดเจนและสว่างไสว อบอุ่นและน่ารัก คุณย่า เด็กหญิงร้องเรียก โปรดพาฉันไปด้วย ฉันรู้ว่าคุณย่าจะหายไปเมื่อไม้ขีดหมด คุณจะหายไปเหมือนหม้อไฟที่อบอุ่น ไก่งวงที่อร่อยและต้นคริสต์มาสที่สวยงาม เธอรีบจุดไม้ขีดทั้งหมดในกล่อง เพราะเธออยากให้คุณย่าอยู่กับเธอ และไม้ขีดเผาไหม้ด้วยแสงที่สว่างมากกว่าตอนกลางวัน คุณย่าสวยงามและยิ่งใหญ่กว่าที่เคย เธอกอดเด็กหญิงไว้ในอ้อมแขนของเธอ และทั้งสองลอยขึ้นไปในแสงสว่างและมีความสุขสูงขึ้นไปบนโลก และที่นั่นไม่มีความหนาว ไม่มีความหิว ไม่มีความกลัว พวกเขาอยู่กับพระเจ้า แต่ที่มุมของกำแพงเด็กหญิงนั่งอยู่ด้วยแก้มที่แดงและปากที่กำลังยิ้ม เธอแข็งตายไปในคืนสุดท้ายของปีเก่า พระอาทิตย์ปีใหม่ขึ้นมาพบกับภาพที่น่าสงสาร เด็กหญิงนั่งอยู่ที่นั่น แข็งและเย็น ถือไม้ขีดที่มอดเกือบหมดแล้ว เธอต้องการอุ่นตัวเอง ผู้คนพูดแต่ไม่มีใครคิดถึงสิ่งที่สวยงามที่เธอเห็น และวิธีที่เธอเดินไปกับคุณย่าในปีใหม่ที่สดใส